สวัสดีค่ะก้อยจากช่องป้าแป้นรีวิววันนี้นำเสนอคาดผมจ้า คาดผมน่ารักน่ารักมีเยอะมากนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวการใส่คาดผมนะคะว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันท่าดาเริ่มต้นจากตัวนี้ค่ะเก๋มากเลยเพราะว่าฉันเป็นปลา ปลาว่ายน้ำจ้าแล้วพอมีปลาแล้วนะคะเราก็จะต้องมีแครอทแม่หันมาละกันหน่อย แบบนี้มันก็เหมือนแบบทะลุทะลุแต่ว่ามันน่ารักเห็นไหมทุกคนต่อไปเป็นเป็นแบบผ้าบ้างตัวนี้จะเป็นแบบยูนิคอร์นนะคะมีเขานะคะฟรุ้งฟริ้งนะคะผ้านุ่มเวอร์เวอร์เวอร์เลยนะคะเดี๋ยวเรามาใส่ดูนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะถ้าสวยกว่านี้ก็จะใส่และสวยกว่านี้จ้าอันนี้สวยแค่นี้นะจ๊ะก็จะสวยได้ประมาณนี้แหละทุกคนพุ่งมากเลยนะคะเขาในส่วนของยูนิคอร์นเนี่ยเขามีหลายสีมากนะคะทุกคนสีที่เป็นแบบพาสเทลอ่ะมันทำให้ดูแบบ มุ้งมิ้งแล้วก็น่ารักมากๆเลยชัดๆเห็นไหม สีน่ารักทุกอันทุกอันเลยต่อไปหลังจากยูนิคอร์นแล้วนะคะเราก็จะเป็นแบบสไตล์แบบความรัก นี่ค่ะทุกคนหัวใจรัวๆเลยค่ะขอหัวใจรัวๆนะคะทุกคนสีฟ้านะทุกคน แล้วก็สีครีมสีเทาแล้วก็สีชมพูเดี๋ยวเราลองมาใส่กันนะคะหัวใจก็จะอยู่รอบๆหัวของคุณเลยนะคะทุกคนอยู่บ้านนะล้างหน้านะเราต้องการเก็บตรงนี้นะก็ได้นะหรือจะใส่ไปเที่ยวข้างนอกใส่ไลฟ์ขายของใส่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคาดผมจ้ะจบการรีวิวเนื่องจากรีวิวที่ผ่านมาเกี่ยวกับคาดผมมีคนดูเราก็เลยอยากจะส่งมอบวิดีโอที่เป็นคาดผมต่อไปนะคะเพราะเราจะขายของจ้ะสนใจนะคะก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะสนใจก็แอดมานะจ๊ะพร้อมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย